ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง และก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองนะครับ วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน พศ 2564 นะก็เดี๋ยวพี่ต่ายยังไม่มีปล่อยนะครับ แต่ว่าจะมีขายวันนี้ขาย FC จากหนองกี คันหนึ่งนะ แล้วก็เหลืออีกหลายคันข้างหลังอ่ะ <laughs> ไอ้ที่เห็นดำๆนะก็จะเป็นสมุดรับประกันนะ สมุดรับประกันนะครับกระเป๋าส่งรับประกัน 1 คันก็ 1 เล่มก็รถ 1 คันนะ ก็พี่ต่ายกำลังทำอยู่ อันนี้คือเอาไปส่งข้างบนแล้วนะ อันนี้เหลือที่ต้องทำ <laughs> นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงอาจจะตอบช้าบ้างนะครับ ก็รอนิดนึง ส่วนโต๊ะทำงานก็นะกระจัดกระจาย <laughs> อ่ะ อันนี้ไปเขียนงานนะครับ ส่วนโต๊ะพี่ต่ายนั่งก็จะเป็นอีกโต๊ะหนึ่งอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูรถที่จะไปส่งชัยภูมิกันนะครับ อาทิตย์หน้าเป็นของน้อง ราตรีอยู่พนมนะ แต่ให้ไปส่งชัยภูมิ เอ๊ะ ยังไง <laughs> ไปดูกัน ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้ ก็ต้องเรียกได้ว่านะ เจ้าคันนี้นะมันถูกใจวัยรุ่นหลาย ๆ ท่านอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนี่ครับ รถคันนี้ก็จะเป็นของ FC พี่ต่ายนะครับ ของแฟนเนี่ยจะทำงานตั้งแต่อยู่น่าจะอยู่สวีเดนมั้งหรือไม่ก็สวิตเซอร์แลนด์นี่แหละนะครับ แล้วก็ติดต่อกันเรื่อยมาจนจองรถจนกักตัวเสร็จนะครับ จนจะให้เอารถไปส่ง โดยออกเป็นชื่อแฟนที่อยู่เมืองไทยนะครับ ก็คือของน้องราตรีอยู่พนมนั่นเองนามสกุลอยู่พนมนะ แต่จริงเขาอยู่ชัยภูมิ <laughs> อำเภอเทพสถิตนะครับ โดย รุ่นรถที่น้องราตรีนะครับมอบความไว้วางใจเลือกใช้ก็จะเป็นเจ้าตัวแต่งพิเศษนะครับ Space Cab 1.9 X Series นั่นเอง พูดง่ายๆคือมันเป็นเจ้าตัว Speed นั่นแหละนะครับ เป็นรุ่น cab นะ ก็จะมาพร้อมกับสีดำแบบนี้เลยดำก็เรียกได้ว่า โอ้โหพี่ต่ายเพิ่งเช็ดเมื่อกี้นะครับ ใช้ผ้าเปียกผ้าแห้งเช็ดนะครับ มันจึงทำให้ดูเงามากๆเลยทีเดียว คันนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED แสงของเขาจะเป็นสีขาวนวลแบบนี้เลยนะครับ หลอดที่ใช้เป็นหลอด LED มีเจ้าเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับในการควบคุมทิศทางแสงให้เป็นเส้นตรงไฟ daylight มีมาให้นะครับ ก็เรียกได้ว่าช่วงเวลาโพล้เพล้แบบนี้ไฟ daylight มีประโยชน์อย่างยิ่งช่วยให้รถนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับเราหรือว่าเลนสวนเนี่ยมองเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ฝนตกหนักนะครับหมอกลงจัดถ้าหากไปส่งรถที่ชัยภูมิ พี่ต่ายก็จะมีเจ้าตัวไฟตัดหมอกนะครับเรียกได้ว่าเปิดใช้ทีไรเจิดจ้าทุกทีเพิ่ม ทัศนวิสัยที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนักหรือว่าหมอกลงจัดส่วนไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองอำพันแบบนี้ทำหน้าที่ในการแจ้งเตือนรถคันหน้าคันหลังว่าเฮ้ยฉันจะเปลี่ยนเลนแล้วนะครับช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองชุดตกแต่งพิเศษนะครับก็จะเป็นเจ้าชุดสเกิร์ตแท้นะครับตัวนี้ลิ้นของเขาจะเป็นสีแดงแล้วก็มีการเคลือบเคฟลามาให้อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหมันเป็นชุดแท้จากโรงงานนะชุดหนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครเลือกใช้เจ้า X Series คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนได้ของแต่งจากโรงงานครบเลยทีเดียวตัวโลโก้ Isuzu นะครับมาพร้อมกับสีแดงสดแบบนี้สติกเกอร์คาดด้านข้างนะครับก็จะมาพร้อมกับสีแดงตัดด้วยสีเทาสัญลักษณ์ของ 1000X ก็เห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวไล่ลงมาดูด้านล่างนิดนึงนะครับก็จะมาพบกับ นะ <laughs> กระจังหน้า 2 ชั้นนะครับทรงสปอร์ตของเจน 2022 นั่นเองเป็นสี two-tone นะสีแดงเลือดหมูตัดกับสีดำโครเมียมไม่ใช่สีดำโครเมียมมันจะเป็นดำเงานี่จะเป็นดำลักษณะแบบนี้เลยแล้วก็เขี้ยวของเขานะครับจะมีลักษณะที่สั้นลงมีเจ้าตัวเคฟลาให้ด้วยนะอันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะต้องล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงเมื่อกี้เช็ดเฉยๆเช็ดซื่อๆแต่ว่าเดี๋ยวพอจะส่งมอบเดี๋ยวล้างให้อย่างดีเลยนะครับยางเงาวับเลยทีเดียวคันนี้ยังไม่ได้แจ้งราคาราคาเงินสดจะอยู่ที่ 735,000 บาทซึ่งมันก็จะไปชนเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 เกรด LDA โอ้น่าลุ้นนะน่าลุ้นนะเฮ้ยราคานี้ได้ตัวสูงนะครับหรืออีกตัวหนึ่งได้ตัวแต่งแบบสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยระบบความปลอดภัยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเข็มขัดนิรภัย 3.2 ที่นั่ง 3 จุดหมายถึงว่ามันมีจุดรัดอยู่ 3 จุดนะไม่ใช่ว่าเป็นแคปแล้วมีเข็มขัดอยู่ 3 ที่อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้นะครับ ชุดแต่งอีกอย่างหนึ่งที่เราได้มาก็จะเป็นเจ้าตัวชุดสเกิร์ตรอบคันนั่นเองนอกจากด้านหน้าได้มาแล้วด้านข้างก็ได้มาด้วยโอ้โหถือว่าสุดยอดอลังการงานสร้างมากๆสำหรับเจ้าตัวแต่งพิเศษคันนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวล้อแม็กซ์นะครับล้อแม็กซ์ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับแม็กขนาด 16 นิ้วเป็นแม็กสีดำเงานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นน็อตล้อ 6 ตัวนะแม็กซ์แท้ของ Isuzu เบอร์ยางที่ใช้นะครับก็จะเป็น215 70 16 เป็นยาง Bridgestone เป็นยางเรเดียนแบบไม่มียางในนะแล้วก็ระบบการสะเทือนนะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับอิสระปีกนก 2 ชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยเจ้าโช้คอัพแกนนั่นเองตัวสัญลักษณ์ของ 1000X นะครับก็จะอยู่ด้านข้างเป็นสีแดงตัดด้วยสีดำตัวใบปัดน้ำฝนนะครับยกใช้งานได้แบบชิวๆแบบนี้เลยเวลาที่จะทำความสะอาดกระจกบังลมหน้านะครับอันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยโอ้โหรถก็ฟิล์มสีดำเงานะครับรถก็ดำเงาเหมือนกันเข้ากันมากๆนะตัวเสาอากาศก็ออกแบบให้มีความสวยงามรับสัญญาณได้ชัดเจนเหมือนกับรุ่นอื่นๆเขานั่นแหละตัว กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีดำเงานะครับด้านบนนะเป็นสีเดียวกับตัวรถส่วนด้านข้างก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED ให้นะแล้วก็ตัวนี้มือจับของเขาปกติแล้วมันจะเป็นสีดำแต่พี่ต่ายก็ปิดโครเมียมเข้าไปให้ก็ดูหรูหราสุดๆเลยทีเดียวตัวสติกเกอร์มหามงคลนะครับเดี๋ยวจะติดให้ตอนออกตัวกระบะท้ายของ X Series ถึงมันจะเป็นตัวแต่งพิเศษนั่นแหละแต่กระบะท้ายของมันเนี่ยก็มีขนาดความกว้างความยาวความลึกที่เยอะมากๆนะครับแล้วก็แข็งแรงทนทานด้วยมันทำให้บรรทุกได้เยอะเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากออกไปแบบสายทำเงินอะไรอย่างเงี้ยส่วนแต่งก็อีกเรื่องหนึ่งตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมีมาให้นะครับตัว ไฟเบรกดวงที่3ก็มีมาให้ทีนี้เรามาดูตัวด้านหลังกันเจ้าตัวล้อด้านหลังมันก็จะเหมือนเจ้าตัวล้อด้านหน้านั่นแหละก็จะเป็น Max ขนาด16 นิ้วเช่นกันแต่ว่ามันแตกต่างที่การสะเทือนนะตัวนี้ ก็จะเป็นเจ้าตัวแหนบใต้เพลาแหนบมันก็จะมีทั้งหมดอยู่5แผ่นด้วยกันนะด้านบนจะยาวที่สุดให้ความนิ่มนวลส่วนแหนบบรรทุกก็จะอยู่ด้านล่างตัดมานั่นเองโอ้มันเงามันสะท้อนเห็นหัวล้านเลยนะเนี่ยครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดสเกิร์ตด้านท้ายของเขานะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูท้ายรถของเขาบั้นท้ายหล่อๆกันบ้างนะครับอันดับแรกก็จะมีเจ้าตัวไฟท้ายแบบ LED รมดำให้อารมณ์ที่สปอร์ตไฟท้ายแบบ LED ก็เห็นได้ชัดเจนกันเลยทีเดียวอีกหนึ่งอย่างนะครับชอบชอบชอบมากๆชอบสุดๆเลยทีเดียวนี่ก็จะเป็นเจ้าตัวชุดสเกิร์ตท้ายเขามาด้วยลิ้นสีแดงเคลือบเคฟลาร์นะครับแล้วก็ทรงของชุดสเกิร์ตเนี่ยออกแบบให้มีความล้ำทันสมัยมากๆเรียกได้ว่าโอ้มองไปอีก 10-20 ปีไม่เบื่อแน่นอนอันนี้ก็จะเป็นท้ายหล่อๆมาพร้อมสติ๊กเกอร์แล้วก็จะมีตัวมือเปิดท้ายเขามีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูด้านข้างอีกนิดก่อนที่จะไปดูภายในห้องโดยสารและก็ห้องเครื่องกันนะครับอันนี้ของน้องราตรีดูอยู่ก็เป็นรถเราเดี๋ยวมีการปรับแต่งเพิ่มนะครับก่อนไปส่งเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งไปดูด้านในกันดีกว่าไปและตอนนี้ที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นภายในของเจ้าห้องโดยสาร Space Cab 1.9 X Series หรือว่าเจ้า X Series Speed ตัวแคปนั่นแหละนะครับบานประตูแคปมีขนาดใหญ่นะครับเปิดได้กว้าง 90 องศาที่เห็นนี่ก็จะเป็นคราบน้ำติดฟิล์มนะเดี๋ยวจะการทำความสะอาดให้ที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรมีให้ตัวมือเปิดประตูนะครับก็ช่วยเราเปิดปิดประตูได้สะดวกขึ้นไม่ต้องให้ใครมาดันให้ส่วนบริเวณ Space Cab ของเขานะครับก็จะมีความกว้างมากๆเลยนะขึ้นลงได้สะดวกหรือว่าเอาสัมภาระเข้าไปวางก็เรียกได้ว่าวางได้จุใจมากๆพวกกระป๋องกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้านะครับยางปูพื้นจัดการให้เรียบร้อยเบาะแคปติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นภายในบริเวณ Space Cab ของเขาผ้าบุหลังคานะตัวนี้ก็จะมาในโทนสีดำโอเรียกได้ว่าให้อารมณ์ที่สปอร์ตและก็กลมกลืนมากๆเจ้าลำโพง surround sound มีมาให้ไฟส่องสว่างหลังคานะครับตรงกลางมีมาให้แล้วก็ด้านหน้ามีมาให้โอ้โหมันเป็นแคปอะไรวะเนี่ยทำไมมันมีมาให้ครบแบบนี้ทีนี้เดี๋ยวไปดูตรงประตูด้านหน้าแผงประตูด้านหน้านะครับอันดับแรกประตูมันแรกโอ้โหมีขนาดที่ใหญ่นะครับเปิดได้กว้างขึ้นลงได้สะดวกมีความแข็งแรงทนทานนะน็อตยึดหลายตัวเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ขวดน้ำนะครับขนาด 1.5 ลิตร แล้วก็ถึงมันเป็นเจ้าตัว X Series นะครับมันก็จะมีบุนุ่มมาให้เรียกได้ว่าแตะปุ๊บนะครับนุ่มปั๊บเลยทีเดียวเจ้าตัวดาบตะขอเกี่ยวนะครับเกี่ยวเงินเกี่ยวทองของเราเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับสีดำเงานะมันเป็นสี two-tone นะสีดำเงาแล้วก็สีแดงตัวมือเปิดก็จะเป็นสีดำด้านนั่นเองสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับสวิตช์กระจกไฟฟ้าที่เป็นสีดำเงานะครับนี่ฐานของมันนะ และทีนี้มาดูเบาะนั่งคู่หน้ากันบ้าง โอ้โห มาในโทนสีดำแดงกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่ามันมาพร้อมกับเบาะผ้าเกรดพรีเมียม แล้วก็ทรงสปอร์ตมากๆเลยนะ นี่ดูเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีแดงด้านข้างจะเป็นสีดำตรงที่ตูดเรานั่งก็จะเป็นสีดำมันจะมีไอ้ตัวนี้ด้วยนี่ ตัวปีกขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้จะช่วยให้โอบสรีระของเราทำให้เรานั่งแล้วรู้สึกกระชับนะครับ ไม่โหลงเหลงตัวหมอนรองศีรษะตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับสัญลักษณ์ของ 1000X นั่นเองนี่ มีตรงไหนกันบ้างนี่ แล้วก็บริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะมีการไล่นะครับ มันไล่เฉดสีเรื่องแดงสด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 พอมาถึงตรงนี้มันก็จะเป็นสีดำเงานั่นเอง แล้วก็ระบบความบันเทิงนะครับ ก็จะมาพร้อมหน้าจอ 7 นิ้วมีกล้องมองหลังให้นะ แล้วก็รองรับพวกสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นตระกูล iOS หรือว่า Android Air นะครับ เจ้าตัว Speed คันนี้ออกแบบให้มีความหรูหราใช้งานได้ง่าย ที่สำคัญมันมาพร้อมกับฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วย ส่วนที่ใครนะครับรอเจ้าเกียร์อัตโนมัติขอให้รอไปก่อนนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ความดิบความเร้าใจความสปอร์ตนะครับ ก็พลาดไม่ได้กับเจ้าตัวเกียร์ธรรมดา 6 สปีดคันนี้นะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขาก็ออกแบบให้มีความสปอร์ตเป็นสีดำตัดแดงนะ พวงมาลัยออกแบบมีความกระชับควบคุมทิศทางของรถได้ง่าย และที่สำคัญมันมีตัวนี้ด้วยฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยแหละครับ แล้วก็ นะครับ <laughs> แล้วก็เวลาที่เราจะเปลี่ยนเป็นโหมดต่างๆ AM FM สามารถควบคุมได้จากตรงนี้เลย เราไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนนะครับ เพื่อไปควบคุมที่หน้าจอทำให้มีโอกาสการเกิดอุบัติเหตุเห็นไหมอีซูน่ะใส่ใจขนาดไหนนะครับ มาตรวัดก็แสดงสัญญาณไฟต่างๆ ได้ชัดเจนครบถ้วนนะครับ เพื่อให้ผู้ขับขี่เป็นข้อมูลการประกอบการตัดสินใจในการขับขี่เฮ้ยไฟตัวนั้นโชว์ไฟตัวนี้โชว์อะไรเงี้ยฉันต้องทำยังไงนี่ แล้วทีนี้เครื่องยนต์นะครับต้องบอกเลยว่ามันมาในแนวแรงประหยัดอนุรักษ์นี่ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 Generation ที่ 2 ของ Isuzu ของเรานะครับมีการพัฒนาเรื่องเสถียรภาพความแข็งแรงความทนทานนะครับอย่างสูงสุดแล้วตัวนี้มีขนาด 1,900 ซีซีมาพร้อมกับเจ้าตัวเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่นะครับให้แรงม้าสูงสุด 150 แรงม้า แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรเรียกได้ว่าเปิดตัวมาปีแรกฮือฮามากๆเลยนะโอ้เครื่องอะไรวะมันทั้งเล็กทั้งประหยัดทั้งลดมลพิษอ่ะโอเคตอนนี้นะครับก็ประมาณสัก 7:10 นาทีแล้วเดี๋ยวหัวร้านจะถ่ายรูปคันนี้เพื่อเอาลงเพจนะครับก็เป็นคันแรกของบุรีรัมย์เลยนะที่ปล่อยเจ้า X Series สีดำเป็นพี่ต่ายปล่อยนั่นเองเฮ้ ขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้าปิดคลิปด้วยบรรยากาศนะครับเมฆที่ครึมๆแบบนี้ละกันไปละเด้อ